สวัสดีเพื่อนๆชาว eFootball นะครับอยู่ผม PARUj CHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะ ในคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนจัดทีมในแผนแบบ Possesion Game นะครับ ก็จากคลิปที่ผมได้สอนในการจัดทีมแบบ Quick Counter ไปนะ มีเพื่อนๆขอ Possesion Game กันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนจัดให้นะ เอาให้เพื่อนเล่นได้ดีขึ้นเล่นได้โหดขึ้นครับไต่ rank ดีหนึ่งเนี่ยโอ้โหแบบสบายเลยนะฮะ อ่ะก่อนจะไปดูคลิปนะครับ คลิปนี้ไม่ขออะไรมากขอกำลังใจนะ คนละไลค์นะครับ คนละเม้นต์คนละหนึ่งติดตาม แค่นี้ก็พอแล้วนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับสำหรับโค้ชที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นโค้ชโรแมนเนาะก็คือเป๊ปกวาดิโอล่านั่นเองนะครับเราสามารถซื้อได้ด้วย จี พี นะตัวนี้หาได้แบบไม่ยากนะครับใช้ จี พี ซื้อได้ และสำหรับแผนที่ผมให้เพื่อนๆเลือกใช้นะผมแนะนำเลยว่าควรจะเป็นแผนแบบ meta นะครับเป็น meta แบบประมาณ สี่ สาม สาม หน้า สาม กลาง สาม หลัง สี่ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ยังสามารถปรับ formation ข้างในได้อีกเล็กน้อยเนาะจะเป็นแบบกลางสูง สอง คนนะครับหรือกลางสูงคนเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าในวันนี้ผมจะมาจัดเป็นทรงประมาณนี้นะครับเอาให้เพื่อนเล่นเนาะแต่จริงๆแล้วก็แนะนำว่าจะเป็นแบบกลาง สี่ คนก็ได้นะครับแบบเมื่อต้นคลิปแบบเป็นทรงแบบ diamond แบบนั้นก็เล่นได้นะในส่วนของกองหลังนะครับผมจะขอไปไวๆนิดนึงเนาะอ่ะผู้รักษาประตูเนี่ยผมแนะนำให้ใช้นะครับมีสอง play style ที่เราสามารถเลือกได้ก็คือ defensive กับ attacking ถ้าเกิดเป็นอ่า attacking เนี่ยผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะจริงๆแล้วเราเลือกได้สองอ่า สอง play style นะครับแต่ว่าพี่ผมแนะนำเลยผมจะแนะนำเป็น defensive เนาะในแผนแบบ Possesion Game เนี่ยคือรูปเกมจะค่อนข้างช้านะครับเราไม่ต้องเป็นแบบเล่นเร็วเล่นโต้กลับอะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นผู้รักษาประตูใช้แบบ defensive เหนียวเหนียวแน่นๆไปเลยนะสำหรับตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นปีเตอร์เช็คนะครับในสาย defense น่ะผมว่าตัวเนี้ยเบอร์ต้นๆเลยนะครับหรือใครมีตัว defensive ตัวอื่นก็ใช้ได้นะถ้าเกิดใครมีปีเตอร์เช็คร่างเอ่อ Epic Booster ร้อยสองนะครับโอ้โหร่างนั้นเนี่ยดีเลยนะครับโหดเลยใช้ได้ใช้ตัวจริงได้สบายเลยนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ผมยังใช้หลักการเดิมนะคือจะใช้เป็น build up คู่ destroyer นะครับ build up เนี่ยผมจะใช้เป็นฟานไดส่วน destroyer เนี่ยผมใช้เป็นเตียโกซิลวานะฮะโดยจะกองหลังสองตัวเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่หน่อยนะครับอย่าเอาพวกกองหลังร่างเล็กเข้ามาใส่ในทีมเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกองหลังร่างเล็กเนี่ยมีโอกาสที่เราจะโดนเปิดหม่ง gaming สูงมากหรืออย่างน้อยๆอ่ะจะต้องมีคนหนึ่งที่ตัวสูงนะแบบหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับส่วนอีกคนนึงก็อาจจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะไรเงี้ยได้นะครับแต่ว่าถ้าตัวเล็กทั้งคู่อย่างเงี้ยคันนาวาโลคู่บาเลซี่อย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวผมว่าไม่ไหวต่อมาในตำแหน่งแบ็กสองข้างเราสามารถเลือก play style ได้สอง play style นะครับที่ผมแนะนำเลยจะมี attacking กับ defensive ส่วน full back finisher นะครับหรือจะใช้ตัวที่เป็น off style เนี่ยแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเนาะจะรู้สึกว่าเล่นยากกว่านะครับถ้าเกิดเล่นแบบ meta เข้ามือง่ายๆเลยคือ attacking กับ defensive อย่างน้อยๆเนาะข้างหนึ่งจะต้องเป็น attacking นะครับข้างหนึ่งต้อง attacking หรือ attacking สองข้างเลยก็ได้นะครับแต่นะครับสำหรับผมผมแนะนำว่า attacking ข้างเดียวก็ได้นะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราจะขึ้นเกมทางฝั่งไหนนะถ้าเกิดเราจะขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายก็เอา attacking ฝั่งอ่าฝั่งซ้ายหรือถ้าเกิดเราจะขึ้นเกมทางฝั่งขวาเนี่ยก็ใช้ attacking ฝั่งขวานะครับ ส่วนในแผนแบบนี้ผมจะปิดเกมทางด้านซ้ายนะเพราะผมเน้นขึ้นเกมทางฝั่งขวานะครับทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็จะใช้ตัว Defensive นะฮะ ตัว Defensive ดีๆเลยที่ผมแนะนำนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับโอ้โห นี่นะฮะพี่บิลลี่นะครับตัวฟรีที่ได้จากการยิงจุดโทษนะทุกคนจะต้องได้มานะครับอันนี้เป็นตัวฟรีที่สามารถใช้เป็นตัวจริงได้เลยนะครับ Epic Booster ตัวฟรีที่ดีมากในสาย Defensive และในส่วนถัดมานะครับคือสามกองกลางผมบอกเลยว่าส่วนที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนี่ยคือหัวใจของแผนเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะดูจบไม่จบแต่ส่วนที่ผมจะพูดต่อจากนี้ต้องดูนะครับใครที่อยากจะเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพใครที่อยากจะเล่นได้ดีขึ้นเก่งขึ้นเนี่ยคือถ้าเกิดคุณพลาดส่วนนี้จบ นะครับการเล่นนะผมบอกเลยเละนะฮะเตรียมเละได้เลยก่อนอื่นนะครับต้องมาเข้าใจในเรื่องของแผน Possesion Game มันก่อนนะแผน Possesion Game เป็นแผนที่เน้นการต่อบอลนะครับเน้นการต่อบอลรูปแบบ pattern เนี่ยจะไม่ได้เป็นเกมที่เร็วนะครับเหมือน Quick Counter Long Ball Counter แบบนี้นะครับเกมจะ การ move ของนักเตะเนี่ยจะเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าครับไม่ได้แบบรวดเร็ววิ่งแบบพวกกองหน้าวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นจะค่อยๆเคลื่อนที่เน้นการต่อบอลเป็นหลักถ้าเกิดเป็นแผนแบบพวกสวนกลับเนี่ยนะครับตัวที่จะเด่นๆเลยตัวที่แบกทีมเลยเนี่ยคือจะเป็นพวกแนวรุกครับแต่นะครับถ้าเกิดเป็นแผนสไตล์แบบ Possesion Game ตัวแบกนะครับตัวที่จะเป็นจุดหัวใจเลยคือสามกองกลางนะครับถ้าเลือกสามกองกลางผิดคือจบนะสามกองกลางที่ผมจะแนะนำให้เลือกเนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่ประมาณนี้นะครับคือต้องมีค่าพลังการจ่ายบอลที่สูงนะครับต้องเป็นสีเขียวเข้มนะนะควรจะเป็นสีเขียวเข้มทั้งสามคนเลยหรือถ้าเกิดไม่สีเขียวเข้มเนี่ยก็จะต้องเป็นสีเขียวอ่อนนะครับแปดสิบกว่าหรือถ้าเกิดจะดีเลยคือเก้าสิบสีเขียวเข้มทั้งสามคนจะดีมากและต้องมี skill สนับสนุนอย่าง one touch pass นะครับเพราะเน้นการต่อบอลนะถ้าไม่มี one touch pass การทำชิ่งไม่ไหลลื่นแน่นอนนะหรือถ้าจะมี skill สนับสนุน skill อื่นๆแบบอ่า weighted pass through passing นะครับอะไรแบบเนี้ยถ้ามีครบได้ยิ่งดีมากในส่วนของ play style ที่เราสามารถเลือกได้เนาะในสำหรับคู่เซนเตอร์ด้านหลังคู่กองกลางด้านหลังนะครับจะมีประมาณนี้นะฮะผมจะแนะนำเป็น Orchestrator Destroyer Box to Box นะครับสามสไตล์นี้นะฮะถ้าเกิดเราเล่นเป็นแผนที่มีกลางรับตัวเดียวอะนะครับอาจจะต้องใช้เป็นพวก Destroyer หรือไม่ก็ Anchorman แต่ปัญหาเลยคือพวก Destroyer Anchorman หลายๆตัวมีค่าพลังการจ่ายบอลที่ไม่ค่อยดีนะครับผมเลยเลือกให้เพื่อนเป็น Formation แบบ สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับจะได้แบบว่ามีตัวยืนคุมหลังสองคนเนาะจะได้ไม่ไม่หนักมากนะครับจะได้ไม่เหนื่อยมากนะอ่าที่ผมแนะนำเลยผมแนะนำเป็น Box to Box นะตัวแรกนะครับ Box to Box ที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยผมเลือกใช้เป็น วิเอล่านะครับหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับจุดเด่นของวีล่าคือเกมรับครับและแต่ร่างเนี่ยที่ผมใช้เป็นร่าง Box to Box ด้วยนะช่วยได้ทั้งเกมรุกเกมรับนะผมเป็นตัววิ่งผ่านวิ่งแบบโอ้โหช่วยช่วยสามตรงกลางเนี้ยได้เยอะมากนะครับแล้วก็เกมรับเด่นมีค่าพลังการจ่ายบอลที่ดีด้วยนะเพราะว่าร่างเนี้ยเป็นร่าง Box to Box นะฮะ ต่อมาคู่กองกลางอีกคนหนึ่งนะครับผมจะแนะนำเป็นสาย Orchestrator นะเพราะว่า Orchestrator เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วคือสายตัวสร้างสรรค์เกมตอนลึกนะครับพวกนี้มักจะมีค่าพลังการจ่ายบอลที่ดีนะ Orchestrator แทบจะทุกคนนะหลายตัวเลยมีค่าพลังการส่งสั้นเนี่ยที่ดีมากนะครับอ่ะอย่างกรณีเนี้ยผมจะเลือกใช้เป็นปีโลแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูค่าพลังกันก่อนเนาะเนี่ยเห็นไหมค่าพลังส่งสั้น เก้าสิบสอง นะครับ เปิดบอล เก้าสิบเจ็ด อันนี้ยังไม่ลงทีมนะ เดี๋ยวผมลงทีม booster ให้เลยนะครับ นี่ booster นะครับ ส่งสั้น เก้าสิบสี่ เปิดบอล เก้าสิบเก้า ค่าพลังจ่ายบอลดีขนาดนี้ ควรลงทีมเลยในสาย Possession Game หรือจะใช้เป็นพวกสายอื่นๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครกลัวรั่วอย่างน้อยๆ Destroyer คนหนึ่ง Anchorman คนหนึ่งก็ได้นะครับ อีกคู่หนึ่งจะเป็น Box to Box หรือ Orchestrator แบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่จะเป็น Playmaker ให้กับเราเลย ผมแนะนำสองสไตล์นี้นะครับ ก็คือเป็น Hole Player นะครับ หรือไม่ก็เป็น Creative Playmaker สองสไตล์นี้ อย่าเล่นสไตล์อื่นนะ อย่าเล่นพวก Classic Number สิบ นะครับ หรือเอาตัว Deep Lying Forward มายืน อย่าเล่น สอง สไตล์นี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น สอง สไตล์นี้ผมบอกเลยเตรียมเหนื่อยนะครับ เล่นจริงอ่ะ โอ้โห ลงแรงอ่ะ บอกเลยเหนื่อยนะครับ เตรียมเหนื่อยเลย ถ้าเกิดที่ผมแนะนำอ่ะ จะเป็น Hole Player ก็ได้นะ แต่ด้วยความที่เป็น Possession Game อ่ะ รูปเกมจะค่อนข้างช้า Hole Player เขาจะเน้นแบบว่าวิ่งขึ้นวิ่งสอดเหมาะกับพวกสายโต้กลับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบบเกมต่อบอลนะผมแนะนำ Creative Playmaker work กว่า ตัวที่จะเป็น Creative Playmaker ที่ผมเลือกใช้นะผมจะใช้เป็น De Bruyne นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีร่างเนี้ยก็ใช้ร่างที่แลกด้วยลูกบอล eFootball ก็ได้นะแลกด้วยลูกบอลห้าดาวหกดาวนั้นก็ได้นะครับร่างที่เป็นค่าพลังตัน เก้าสิบเก้า ร่างนั้นก็เอามาใช้ได้เนาะที่ผมเลือกใช้ร่างเนี้ยเพราะว่าร่างเนี้ยมีสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูสกิลให้นะ นี่เห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเดอะบอยมีสกิลจ่ายบอลที่ครบครันมากนะครับ one touch pass two passing weighted pass outside curler pinpoint crossing แล้วก็ยังมีสกิล buff พิเศษอย่าง Visionary Pass ด้วยนะครับ โอ้โห ตัว Creative Playmaker อย่างเงี้ยขาดไม่ได้เลยนะในแผนและ Possession Game ผมว่า หนึ่ง คนนะต้องมี Creative Playmaker นะครับ เป็นตัวจ่ายบอลดีๆนะเป็นเหมือนตัวหัวใจเลยในการที่จะทำให้เราเล่นได้ดีหรือไม่ดีนะครับ Creative Playmaker สำคัญมาก ในตำแหน่งต่อมานะครับก็คือปีกทั้งสองข้าง ปีกทั้งสองข้างอ่ะ play style ที่ผมจะให้เลือกเนี่ยจะแตกต่างจากพวกอ่า Quick Counter นะครับอย่างที่บอกนะอ่าการเล่นแบบ Possession Game ต่างกับ Quick Counter นะครับ Possession Game ผมแนะนำสองสไตล์นี้จะเป็น Prolific Winger กับ Roaming Flank หรือใช้เป็นพวกตัว Off Style ไปเลยก็ได้นะครับ Prolific Winger เนี่ยเป็นตัวที่ลื่นนะครับ คือปีกพวกนี้จะเป็นสายพลิ้วนะครับสายลื่นเนาะจะเป็นตัววิ่งขึ้นวิ่งสอดทำให้เราเล่นได้ง่ายนะครับเนี่ยอ่ะผมจะลองใส่ไปข้างนึงก่อนเนาะส่วนอีกข้างนึงนะผมจะแนะนำเป็นตัว Roaming Flank นะแนะนำเป็นตัว Roaming Flank หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ย Roaming Flank พี่ยากหรือเปล่าเล่นเหนื่อยหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าไม่ยากนะถ้าเป็นตัว Roaming Flank เอามาใส่เนี่ยธรรมชาติของตัว Roaming Flank เนี่ยจะเป็นตัววิ่งมารับบอลครับอย่างที่ผมบอกนะแผนสไตล์ Possession Game เขาจะเคลื่อนที่กันช้านะครับมันไม่เหมือนกับ Quick Counter ที่เน้นวิ่งขึ้น พวกนี้ถ้าเกิดเรามีตัวจ่ายบอลเยอะๆ มีตัวลงมารับบอลลงมาพักบอลเยอะๆน่ะมันทำให้เราเล่นลื่นขึ้น เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Roaming Flank ผมว่าดี หรือใครมีเมสซี่ร่างอ่าร่างอะไรนะร่าง ร่างชุบรองเท้าอ่ะร่างนั้นอ่ะก็ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนกองหน้านะครับที่ผมแนะนำจะมีสอง play style คือ Goal Poacher กับ Fox in the Box อ่ะมันจะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะแต่เลือกได้สอง play style นี้นะครับถ้าเกิดคนเลือกเป็น Fox in the Box เนี่ยก่อนอื่นเลยถ้าเป็น Fox in the Box ตัวนี้จะไม่ค่อยลงมาช่วยรับบอลนะครับจะเป็นเน้นยืนในกรอบเขตโทษประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นถ้าเป็น Fox in the Box คือเราเน้นต่อบอลเคาะกันสามกองกลางชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาหรือออกปีกออกปีกเสร็จให้ปีกจ่ายเข้าในแล้วรอยิงอย่างเดียวนะครับตัว Fox in the Box เนี่ยจะไม่มารับบอลอะไรกับเรานะจะเน้นแบบยืนอยู่ตรงนี้นะครับเราชิ่งกันสามตัวอย่างนี้ออกปีกอะไรเงี้ยหรือออกแบ็กจ่ายเข้าในแล้วรอยิงอย่างเดียว แต่ถ้าเลือกเป็นสไตล์แบบ Goal Poacher นะครับ Goal Poacher เนี่ยจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างก็คือ Goal Poacher เนี่ยจะเป็นตัวที่คอยวิ่งลงมาช่วยเกมบ้างรับบอลอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะจะทำให้มีตัวจ่ายบอลที่เยอะขึ้นนะจะมีตัวจ่ายบอลเยอะขึ้นอย่างผมอะผมจะชอบ Goal Poacher มากกว่านะครับในแผนแบบ Possession Game เนาะเพราะว่าจะได้มีตัวจ่ายบอลที่เยอะนะใครที่เล่นแบบ Run and Chip อะ Position เอ่อแบบ Run and Chip เนาะตัวเนี้ยจะดีมากเลย Goal Poacher นะครับจ่ายบอลเนี่ยจ่ายบอลให้เดอะบอยปุ๊บเดอะบอยชิปต่อนะ Run and Chip แล้วยิงแบบเนี้ยใช้ได้นะครับ Goal Poacher จะมีเป็นมิติทำให้จ่ายบอลรับบอลได้เยอะขึ้นนะครับต้องบอกก่อนนะว่าแผน Possession Game เนี่ยใน gameplay ภาคเนี้ยหลายคนเริ่มไม่ค่อยชอบแล้วนะครับมองว่าเป็นแผนที่หุยเล่นยากนะครับแบบเกมมันช้าหลายๆคนชอบเล่นเกมเร็วมากกว่าเนาะแต่ก็บอกก่อนว่า Possession Game ใครที่เล่นดีๆนะครับโอ้โหผมบอกเลยผมไม่ชอบเจอนะ Possession Game ใครที่จัดทีมเป็นนะครับเลือกนักเตะถูกนะแล้วก็แบบ อยู่แรงสูงๆเล่นเก่งๆอ่ะเล่นเข้ามือแล้วอ่ะเขาจะเล่นแบบเน้นการต่อบอลนะเคาะไปเคาะมาเล่นเคาะไปเคาะมาเนี่ยโอ้โหแย่งบอลยากนะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเล่นนะจ่ายบอลอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีตัวรอดักหรือเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องรีบจ่ายขึ้นหน้านะคืนหลังก่อนก็ได้เนี่ยคืนหลังวนมาแบ็คเลาะไปเนี่ยขึ้นไปกลางออกไปปีกวนไปวนมานะครับเคาะไปเคาะมารอจังหวะดีๆแล้วค่อยเข้ากรอบเขตโทษยิงหรือยิงไกลจากแถวสองอะไรประมาณนี้นะครับมิติการเล่นอ่ะจะเป็นประมาณนี้เน้นต่อบอลไปเรื่อยเอาชัวร์เข้าไว้ก่อนนะครับอ่ะสำหรับแผนต่อมานะครับเพื่อนๆอยากจะได้แผนแบบไหนสไตล์ไหนหรืออยากจะให้ผมเปลี่ยน formation นอกจาก สี่ สอง หนึ่ง สาม เป็นหลังห้านะครับกลางสี่หรืออย่างเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองจัดให้นะเพราะว่าแต่ละแผนแต่ละ play style นะครับรวมถึง formation ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยมันจะมีวิธีการจัดที่ต่างกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับใครรับชมมาถึงนี้โอ้โหผมขอบคุณมากนะ